สวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวคุณเย็น
ไหนคะ
นี่แต่
ไหนมาเล่นยังไงคะ
มันต้องเย็นแบบนี้ไปทำดูนะ
อ่ะเอาโดนัทใส่ไป เอาใส่อีกอันนึงไหม อ๋อ กดแล้วมันจะออกมาแบบนั้นเหรอคะ ไหนลองทำให้แม่ดูใหม่สิคะ
ถ้าอยากบอก
อ่าหนึ่งใส่อีกอันนึงสิ ใส่อีกอันนึงสิคะ นี่
ออกมาแล้ว
ใส่สองอันสิ อ่ะ ใส่อีกอันนึง อ๋อ ออกมาแล้วเหรอ หนูต้องปิดตรงนี้ด้วยไหมลูก ปิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิด เออ ใส่ก่อนอีกอันนึง ใส่อีกอันนึงได้ โอเค อ่ะ กด อ่ะ ปึ๊บ ออกไหม อุ้ย มันออกมาแล้ว ออกแล้วใส่รถเข็นไว้ไหมคะ โอเค อ่ะ ปิดไว้ค่ะ ต้องเขย่าด้วยเหรอคะ อร่อยไหม ลองชิมซิมันอร่อยไหม
อร่อย ไม่ต้องยังไง
อันนี้ใครซื้อให้เนี่ย
แม่คุณแม่
คุณแม่ซื้อให้แล้วขอบคุณคุณแม่หรือยัง
ขอบคุณ
อุ้ยอุ้ย นี่พอทำเสร็จแล้วก็เอามาเรียงอย่างนี้นะคะ เอามาวางเรียงขายค่ะ ไปแล้วคุณแม่ไปแล้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายคุณแม่ก่อนเร็ว บ๊ายบายจุ๊บด้วย